สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็กลับมาในคลิปสั้นๆนะครับ ก็ผมเนี่ยได้รับคำถามมานะครับจากคนที่ เขาเนี่ยชอบดูแลรองเท้าเหมือนกันนะครับคำถามที่ผมหยิบมาในวันนี้ก็คือเป็นคำถามที่มีว่า เราสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลโซฟามา ขัดรองเท้าได้ไหม คำตอบก็คือผมไม่แนะนำอ่า เรามาดูเหตุผลแล้วกันนะครับก็โอเค รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่เขาเนี่ยใช้เขาเรียกว่า ผลิตภัณฑ์ในการดูแลโซฟานะครับเขาไปเอามาลงซึ่งมันอาจจะเป็นยี่ห้ออะไรผมอาจจะไม่สามารถพูดชื่อยี่ห้อได้นะครับแต่ว่าผลิตภัณฑ์ดูแลโซฟานั้นเนี่ยถ้าเราเอาไปใช้บำรุงโซฟาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ใช้งานได้ดีตามปกติเลยนะไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ว่าพอเอามาใส่ที่หนังปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นหนังให้ feel เหมือนเป็นพลาสติกพลาสติกนิดนึงนะคือมันจะแบบเงาเหลือบเงาเหลือบไปซะหมดทุกอย่างเลยนะเหตุผลคืออะไรเหตุผลคือว่า ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการดูแลโซฟาเนี่ยมันมักจะมีการใส่สารที่เรียกว่าซิลิโคนอยู่นะครับโดยสารที่เป็นสารซิลิโคนพวกนี้ อ่าเราจะคุ้นๆนะซิลิโคนมันก็คือแบบว่าที่มันผลิตมาจากซิลิก้าแล้วก็พวกนี้มันจะเป็นสารที่เขาใช้ในการอุดพวกร่องหลุมหรือว่าใช้เป็นตัวพอกตัวโป๊อะไรก็ตามนะพวกซิลิโคนพวกนี้ พอมันเข้าไปอยู่ในหนังเนี่ยมันจะไปปิด ปิดสิ่งที่เรียกว่า grain ของหนังนะครับอันเนี้ยแต่เดิมเขาเป็นหนังที่ดีมากเลยเป็นหนังวัวนะครับแล้วก็ มีการเอา ตัวบำรุงโซฟาเนี่ยมาใช้เช็ดนะครับพอเช็ดปุ๊บเนี่ย ไอตัวซิลิโคนที่อยู่ในบำรุงโซฟาเนี่ยมันก็เข้ามาปิด grain หมดนะครับ แล้วพอมันปิด grain ปุ๊บเนี่ยหนังอ่ะที่มันมีคุณสมบัติแบบสวยงามนะครับเหมือนกับเป็นเป็นเขาเรียกว่ารูขุมขนของวัวแล้วก็พวกรายละเอียดต่างๆของหนังเนี่ยถูกซิลิโคนเนี่ยอาบไปปิดหมดเลยแล้วพอมันอาบปิดปุ๊บหนึ่งเลย หนังรองเท้าเนี่ยระบายอากาศไม่ได้นะผมผมแบบไม่สามารถที่จะแบบ ทำตัวอย่างให้ดูนะแต่ว่าหนังรองเท้าพวกนี้จะระบายอากาศไม่ได้เลยเหตุผลคือซิลิโคนไปอุดกั้นเอาไว้หมดนะครับสองพวกนี้พอมันระบายอากาศไม่ได้แล้วมันเอาไปบำรุงด้วยครีมแว็กซ์อะไรก็ตามก็ไม่ได้เพราะว่าซิลิโคนมันไปอุดกั้นเอาไว้หมดเลยนะครับแล้วก็สาม บำรุงไม่ได้แล้วยังล้างไม่ออกซิลิโคนล้างออกยากมากๆผมเอาทั้ง Saddle Soap ลงเอาทั้ง Cleaner ลงไม่ออกนะฮะซึ่งวิธีการที่ผมเอาออกก็คือการใช้มันไปเลยใช้รองเท้าไปเลยแล้วก็ปัดด้วยแปรงขนม้าไปใช้เสร็จก็ปัดใช้เสร็จก็ปัดปัดทำไปอย่างเงี้ยทุกวันจนสุดท้ายเนี่ยซิลิโคนพวกนี้ก็ค่อยๆหลุดออกนะแล้วพอมันหลุดออกนี่คือมันยังหลุดออกไปเยอะแล้วนะคือแรกๆมันแน่นมากแต่มันหลุดออกไป แต่มันก็ออกได้ไม่หมดอยู่ดี ดังนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์พวกนี้คือพอเอามาลงวัวหนังวัวนะ หรือว่าหนังอะไรก็ตามเนี่ยจะหนังม้าเชลคอร์ดแวนหนังแกะหนังอะไรอย่างเงี้ย ไม่แนะนำเลยนะในผลิตภัณฑ์พวกนี้ถ้ามันมีซิลิโคนเนี่ยซิลิโคนจะเข้าไปอุดแน่นไปหมด แล้วก็พอลงซิลิโคนเนี่ยขัด Mirror Shine ยังไงมันก็ไม่ค่อยไปแล้วไม่ค่อยสวยนะก็ดู feel พลาสติกไปหมดคือทำเสียของได้เลยนะก็ไม่แนะนำให้ทุกคนเนี่ยเอาซิลิโคนเอาผลิตภัณฑ์ที่มีซิลิโคนหรือว่าผลิตภัณฑ์ดูแลโซฟาเนี่ยมาใช้กับหนัง แล้วคุณจะทำยังไง หนึ่งถ้ามีรองเท้าหนังดีๆคุณลงทุนกับครีมบำรุงหนังไปเลยผมแนะนำว่าเป็นครีมบำรุงหนังนะไปซื้อครีมมาบำรุงหนังแล้วถ้าอยากให้มันเงาคุณไปซื้อแว็กขัดรองเท้าเอามาลงถ้าคุณยังไม่อยากลงทุนคุณไปซื้อแว็กแบบที่มีขายตามเซเว่นมาใช้ก่อนได้แต่ไม่แนะนำให้เอาผลิตภัณฑ์บำรุงโซฟามาใช้กับรองเท้าหนังนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณได้รองเท้าที่เขาเอา เอ่อพวกผลิตภัณฑ์พวกนี้มาใช้แล้วมันเอาไม่ออกทำไงคือ คุณต้องใช้ไปทั้งอย่างนั้นน่ะแล้วก็ใช้ไปเอาแปรงขนม้าปัดไปจนสุดท้ายซิลิโคนมันโดนเอาออกจากรูขุมขนทั้งหมดแหละแล้วก็คุณก็จะเหมือนต้องเอามาบำรุงใหม่เอามาลงแว็กใหม่อะไรเงี้ยเนาะกลายเป็นผลิตภัณฑ์พวกนี้นอกจากจะไม่เกิดผลดีกับรองเท้าแล้วก็หนังของคุณนะเฉพาะรองเท้านะ ยังอาจส่งผลเสียให้รองเท้าของคุณได้ด้วยนะไม่แนะนำให้ใช้เลยก็ยังไงก็ตามนะครับเอ่อถ้าเกิดว่าเอ่อเราเนี่ยอยากจะดูแลรองเท้าเนี่ยก็ไปหาซื้อผลิตภัณฑ์เฉพาะทางนะอย่าง Artigiano เนี่ยก็คือไปเลย ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ติจาโน บี เค เค ดอท คอม นะกดซื้อมาแล้วก็ให้เขาส่งมาแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์พวกนั้นแหละบำรุงหนังไปเลยเอ่ออย่าไปทะลึ่งลองอะไรแปลกๆนะไอของแปลกๆที่เอามาใช้กับหนังที่พี่ดูตามพวกแบบ life life hack อะไรประมาณอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำเลยนะเพราะว่าผมลองมาหมดแล้วเนี่ยนอกจากมัน hack รองเท้าคุณมัน hack ชีวิตคุณด้วยนะฮะรองเท้าพังนะกลายเป็นเสียกันไปหลายแสนนะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็แนะนำว่า ไม่ควรจะใช้แล้วไปซื้อผลิตภัณฑ์เฉพาะทางมาใช้นั่นเองเนาะก็คำถามอะไรสงสัยนะครับทักมาคุยกับ Artigiano กับ Shineable ดอท โค ก็ได้เหมือนกันนะครับ Artigiano เนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์ด้วยก็คุณสามารถซื้อผลิตภัณฑ์กับเขาได้เลยหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากให้รีวิวเหมือนผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยก็ทักมาทาง Shineable ดอท โค ก็ได้นะครับก็ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูกันแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผม